ดีค่ะวันนี้ก็มาผม
เราไปแล้วท่านะคะ
กับ อยู่ที่ทะเลค่ะตอนนี้อยู่ที่ เขาพลายดำ
วันนี้วันเสาร์นะคะเราจะพาไปเล่นน้ำ โชว์ค่ะค่ะ
เล่นน้ำโชว์อ่ะ ตอนนี้เรามาหลายคนสมาชิกเล่าเพียบค่ะ สมาชิกเพียบค่ะ ลอยคออยู่กลางเล่นคือน้องอ่ะ น้องเราทั้งตูคนสวยภาษาราม คนนั้นพี่น้องแฝบกับคนนี้ค่ะ คนนี้ค่ะ น้องเล็กสุดค่ะน้องอัญญา อัญญาหันหน้ามาหน่อยค่ะน้องอันหันหน้ามาหน่อยอัญญา อัญญาหันหน้ามานิดอัญญานี่น้องอัญญา คนสวยภาษารามแล้วมารีวิวเธอเอารีวิวอะไรมาคะทรายเหรอ ทรายเหรอ เล่นนะเล่นเล่นเนาะ
อ่ะ เขาจะไป เขาจะไปทรายค่ะ
ปล่อยทราย ปล่อยปล่อยอย่าตัดใจนะพี่แฝบละกัน น่าโอเค ตอนนั้นตรงตอนนี้มีอยู่กระย่อมหนึ่งตรงนั้นไง แล้วก็ตรงนู้น คนปลาปลายวันนี้คน ไม่มาเท่าไรไงมีรอมแรม คนไม่เยอะ ตอนนี้โฟกัสไปที่น้องแฝบแบบ โอ้ยแฝบ เดี๋ยวน้ำเข้าปอดแบบ อัญญา อัญญายิ้มหวานนิดนึงค่ะน้อง
อะไรทรายค่ะ
น้องทั้งทำไรคะ เล่นทรายเหรอ ทั้งเล่นทรายเหรอ
เขาจะว่า เขาจะว่าสี่เหลี่ยม
อะไรสี่เหลี่ยมเหรอแม่ลองว่าดิ มันพื้นสี่เหลี่ยมเธอ
พี่แบบไม่ใช้เล่นกันหัวใจ
ในสี่เหลี่ยมเธอ
อันนี้ มาเลย
นำมาถึงแล้วสี่เหลี่ยมเธอ เธอว่าได้
สี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยม อันนี้เขาจะสี่เหลี่ยมได้หรือไม่
สี่เหลี่ยมจัตุรัส
สี่เหลี่ยมจัตุรัสไอ้ยาเราทั้งเก่งใครซ่อนเธอ
ไม่มีใครสร้าง
คุณครูเหรอ มันมีลายเหลี่ยมนะสี่เหลี่ยมอะไรนะบอกมันมีสี่เหลี่ยมอะไรอีกเลยแม่ สี่เหลี่ยมขางมู่
ว่าเอาของเล่นเปล่า ขอเล่นหน่อย
ตอนนี้ค่ะ มีแผนกของเล่นค่ะนำทีมโดยแม่ป้อค่ะ
น้องภีมอ้าว
แม่ป้อขวัญใจเด็กๆเอาของเล่นของเล่นมาให้เด็กๆค่ะ
นั่งนี่ก็ได้เจ๊ปันไม่กล้าลงอ่ะ
ทั้งมาเล่นตรงนี้นี่แม่ป้อบอกนี่น้อง มาตรงนี้ค่ะ
เล่นไป
นี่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 มีช้างด้วยแล้ว
น้องภีมลงไปเล่นน้ำ
มีช้างด้วยนะ
เล่นของเล่นมาอันย่ามา
เฮ้ยเราจะ เอาอะไรดีคะลูกค้า
เอาไล่เหรอใครไล่เธอใครไล่ค่ะแม่ค่ะ
ไข่ทราย
ไข่ไส้ไม่ใช่นี่ต้องไข่ไล่นี่ไข่ข้าวผัด
ไข่พอพับค่ะ
ข้าวผัดเหรอคะ
อัญญาหน้ามา
ค่ะ
แม่ค้าน้องเอาข้าวผัดแหนมอ่ะ
ค่ะขอพัด
ข้าวผัดแหนม ข้าวผัดแหนมแบบ
กินไหม
ข้าวผัดแหนมแบบ จานพิเศษค่ะน้องกินเยอะเอาเยอะอ่ะน้องกินเยอะน้องกินถ้วยใหญ่ๆอ่ะ
เอาเยอะไหมคะ
อ๋อข้าวผัดแหนมนะคะ
อะไรน้ำทะเลเหรอ
แม่ค้าใส่ผักนิดเดียวนะน้องไม่ชอบกินผัก แต่กินได้แต่กินได้นิดๆ ตอนนี้โฟกัสไปที่น้องอัญญานิดนึงอ่ะ อัญญามานี่ค่ะ
เก็บมาเดี๋ยวหาย
อัญญา อัญญาแฟบ เจ๊ปาน ทีมงานเราอ่ะเด็กๆค่ะ ตอนตอนนี้น้องเราทั้งอ่ะไม่ลงคนเดียวอ่ะ ไม่รู้น้องได้เหรอเนี่ย
ค่ะแล้วห้องลงแต่ละห้องทำทำเมนูให้เด็กแหวนก่อน
อ๋อเขาเป็นห่วงเราอ่ะเราเป็นลูกค้า
ดูเจ๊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 
เจเจเซ็กซี่เซ็กซี่ตลอดกาลไงเจ๊ปัน เจ๊ปันของเราเซ็กซี่ตลอดกาล อัญญาเราจะกล้าเดินไหม สู่อัญญานิดนึงนี่เราขี่ขานเดิน อัญญาจะหันเดินไหม ยา อัญญาจะหันเลยหลงเล่ไหม อัญญา น้องเราทั้งน้องอ่ะ น้องเราทั้งอ่ะ เสร็จหรือยังคะกับข้าวเดี๋ยวเราสั่งเธอไป
แซ่บเลยค่ะ
นี่ว้ายน่ากินอย่างเลยเดี๋ยวเราขอริว
น้าเอาช้อน
ริวอาหารนะคะโอ้ยน่ากินอย่างไร เออทำไมน่ากินอย่างไรคะเนี่ยตั้งก่อนไง
ช้อนค่ะ
ช้อนไง แกมันต้องกินอย่างงี้ใช่ไหมคะ นี่เหรอ นี่เหรอ งำงำงำเอออร่อย โฟกัสเด็กๆต่อค่ะตอนนี้แม่ครัวเราทั้งลงไปเล่นน้ำนะ อัญญา
เล่นของเล่นเร็ว
ทักทาย เอฟ ซี หน่อย
ไม่เอาลงไป
น้อง เอ้ยมีเด็กๆเล่นกันอย่างสนุกสนานแล้วก็เมามันค่ะ ตอนนี้ค่ะ ในทะเลอ่ะนำทีมเลยน้องแฟบค่ะ แฟบ
เอากินดิคะ
กินแล้วค่ะแม่ค่ะมีน้ำได้มั้งคะ
เดี๋ยวเอาขายค่ะแป๊บนึงค่ะลูกค้าเขาสั่ง
มีไอ้นี้ไหมคะแม่คะมะเขือโตเย็นเอามะเขือโตเย็นแก้วหนึ่งค่ะ
งดเมื่อกี้ถึงงดเลยค่ะ
มดเหรอคะน้ำมะพร้าวมีไหม
ยังไม่มีค่ะ
ชาเย็นมีไหมคะ
โอเคเดี๋ยวเอาน้ำมะพร้าวขายค่ะ
อะไรก็ได้ไง
ลูกค้าเขาสั่งก่อนแป๊บนึง
พี่แฟบ เจ๊บานโอ้โหเซ็กซี่มากคนนี้ no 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 เลย no เลยน้องอ้วนริมเล่อ้วนซ่องอ่ะ อ้วนอ้วนไหมอ่ะอ้วนต่อไหม คนนี้ไงคนนี้ไม่อ้วนเลยนะคนนี้พร้อม
ไม่ใช่วัด
เพื่อน้อง เพื่อน้องรถ
ลูกมีคนกินให้หมดค่ะ
อะไรคะน้องอะน้องมีอะไรให้แหวนกินไหมคะ
ปลาเดี๋ยวไปลึกนะ เอามาตักของเล่นขายกันดีกว่า
นอนยา
นั่งเล่นขายของเล่นเลย
มาเล่นคลายคล้องครับ
นี่ตักนี่ไม่ลงไป
มามามาคลายคล้องกับผีพิมพ์
เอ้ย ของเล่นหายแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนเดี๋ยวทะเลมันดูดกลับเข้าไปในทะเลเดี๋ยวตา อะไรเจ แฝบแฝบเล่นทะเลอย่างเมามันนะตอนนี้น้องแฝบครับ น้องแฝบเออเดี๋ยวแว่นขอใช้การซูมครับไม่ขี้เกียจเดินนะน้องแฝบอยู่ในทะเลฮะน้องแฝบกำลังเมามันอยู่กับคลื่น ก็ซูมครับครับ รถทั้งแม่ครัวรถทั้งนะมานี่ดิคะ
หน้าเผาให้ค่ะ
ไปนะเหลือเกิน
เผาให้
ลูกค้านั่งรอหอบแล้วนี่
เดี๋ยวเรามาเผาให้ค่ะ
ลูกค้านั่งรอหอบแล้ว ต้องไปตามล่าหาวัตถุดิบในทะเลค่ะตอนนี้แม่ค้ารถทั้งไปจับกุ้งมาค่ะ
แต่น้ำเปล่าค่ะ
ไปเอาอะไรมาคะแม่ค้า
เอาน้ำเปล่า
น้ำเป้าอ่ะอ๋อ
แต่น้ำเปล่าอะค่ะ
น้ำเป้าต้องไปตั้งในเละเหรอ
แต่น้ำเปล่าอะค่ะ
โอเค ได้ ไปเอาน้ำเป้าแล้ว น้ำเป้าตรงไหนกันน้ำเค็มปีอะไร อัญญาระวังนะอัญญา กินน้ำเละอะไรอึกแล้วนั่นนะ วางนะ <laughs> งานนี้อัญญานกว่าเผือนค่ะ อัญญานกว่าเผือน น้องแคบมาดิค่ะ โรเจตรงนี้พี่พี่แฝบครับไปลึกกว่าเผือนกันพี่แฝบครับนั่นแม่จูนไงนี่คนนี้แม่ป้อ อ๋อกางเกงลิงออกกันหรอทั้ง แม่ค้ากางเกงลิงออกแล้วค่ะประตูออกแล้วเออข้างล่างอ่ะตูนโอ้แม่ค้าแก้วรั้วค่ะ
แก้วหลัวค่ะเอ่ม
แต่มันจะได้กินไหม
ไม่ไม่
มันจะได้กินน้ำโกโก้ไหม น้องทั้งคิดว่าแม่ค้าจะได้กินเอ้ยเดี๋ยวแหวนจะได้กินไหม น้องระวังของเล่นมันจะลงไปในทะเลนะคะ โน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 คนนู้นนึกว่าเพื่อนค่ะ
นี่ค่ะ
คนนู้นนึกว่าเพื่อน
นี่ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะเอาไปขอขอดูน้องคนทนุกหน่อยค่ะ